ฮะมันเป็นยังไงสิได้เปลี่ยนสุดท่านบ่
ท่านอยู่เด้ครับมันเหลืออีกจังน้อยอยู่เด้
ครูถาบ่ได้เราแต่งหน้ามาอยู่เราเปลี่ยนทรงผม
ไม่เป็นไรวันนี้เราเด้าคนเดียวก็ได้
บูยมาได้แท้ติดใจอีเถ่าไหมพี่น้อง
เอา
ไปต่อค่ะพี่ว้าย หันหน้าไปโทรพอดีเลย <laughs> ไปล้านยาว
ใส่ละเบิ่งคอมเมนต์กันล่ะ เพิ่นว่าจังไดแน่ล่ะ อิจฉาน้องบัวที่ปะนะ
แม่หนูบ่ได้ไกลชิดดอกมิตาเอียนี่ ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยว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 
อีหยังอีก
หนู มาบ่ทัน
คือบ่มาตีหนึ่งพุ่นน่ะเคสนะ
หนูครับเรียนผมอยู่
ว้า
เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ปีนเวทีแล้วเด้อบัดเนี่ย
ยี่ไปเอากระสิล่มตกน้ำกัน
เมืองโหลดพี่โบตะฝ่าบ่ฝ่าเมืองตะเกิบโหลด
โอ้เกือบก็มีหู
โอ้เกือบ
มันก็โอ้น่ารักพอเนาะ ยังก็สิขึ้นมาเดาน้ำเอื้อย เดี๋ยว สู้หางเคียงถอยเรียงแถวข้างหลังเรียงแถวข้างหลัง ก็คือว่าเวลาพี่บอกว่าเดินนางเดินให้หนูเด้าสองคนนะเพราะว่าเราแบบว่า หัดมาโดนแล้วเพราะว่า skill เฮานี่ว่ามันสุดยอดแล้ว มันจะไม่ได้สอนกันอีกเด้มื้อนี่ มันหลายเทื่อแล้วเอาไม้ถือไม้มาโอ้หาเทียนน้องเบาเอาหาเทียนน้องเบา โซโลมาลั่น
เด้าว่าบัดเนี่ย
เอาเลงเลงเลง
มา
เลงเลงเลงอะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว้า อ้าว
โอ้
ได้บ่ เป็นหยัง โอ้ย เดาย้อนสอน
โอ้ดาวย้อนสอน มีดาวย้อนสอนว่าบ่
หัวน้องรุดเราค่อยเอาหัวน้องออกแน่ หัวผมน้องอ่ะ มันสิจังสี่มองหันผู้หนึ่งเดาขึ้นมันบ่กึก ผู้หนึ่ง กระเด้าไปทางหน้ากระตึกจังสี่น้ำกันแล้วกันหลังไปน้ำกันสิแหม
โอ้มันต้องพร้อมกัน
เลงเล งเลง เลงเลงเลงอะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึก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  เทวา
อีหยังอีกวะเนี่ย โอ้
เฮาอุตส่าห์แนะนำอย่างดีว่าน้องโคยมาจากอำนาจเจริญ หนุ่มหล่อพะนะ เอาไหมเด้อว่าหันจำได้แล้วเนาะ
ไปเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำ
เอาเล่ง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 อะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเตึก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  ว้า จึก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  เออ
เอาแม่นคือกลมโลกคักแต่ว่าหัน
จังสี่นะแม่เนาะ ถือแล้ว
โอ้ถึกแล้ว
ถือแล้วว่าหันนี่นี่กองดากใส่เอื้อยพร้อม
เว้ย
มาที่นี่ว่าเอื้อยสิให้ตัวเดาซ้ำนี่แต่ว่าเอื้อยอยากเห็นเอื้อยเสือสีดำนี่เจ้าคือคักแน่ก็มูแท้ เจ้ามันกดดันมาแต่ทางใดคือเดาคักเดาแน่แท้มือเนี่ย
มื้อนี้เราปลดปล่อยเต็มที่ได้ปะเนี่ย
เอ้ยจำท่าเมื่อกี้ได้ไหมคะ เฮานี่มันเป็นแบบผู้มีประสบการณ์เฮาจะต้องเดาแห้งกว่านั้นได้เอ้ยหางเคียงเรามาเคลียร์แล้วบัดเนี่ย
เดี๋ยวตากล้องแท่นกล้องไปเบิ่งมื้อนี้กำลังใจเฮาเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นสิเดาให้เบิ่งคักๆเด้อบ่เนี่ย
พร้อมเด้อ พร้อมเด้อตากล้องเฮาเด้อ เล็ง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 อ่ะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว้า โอ้ ตีลังกา โอ้ย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปาด หางเคียงต้องลงเบิ้งเตี่ย
แม่อ้ำไม่เป็นไรวันนี้ เห็นฮอดขนาดนี้เบิดแนวอยากอายแล้วครับผมว่า
ขออนุญาตเอื้อยเด้อค่ะหูอยู่ว่าเอื้อยเป็นคนแบบเป็นคนอายไม่กล้าแสดงออก
ที่แรกว่าแม่นเราเป็นทีมแดนเซอร์นำกันเห็นใส่สูทคือกัน
พร้อมบ่ค่ะเอื้อย พร้อมเนาะ เล็ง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 อะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว้า จ้า สุดยอดมากค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทีมงานแอดมินนะครับ
ถือว่าแบบร่วมสนุกด้วยกันนะร่วมสนุกด้วยกัน
โอ้
ค่ะก็ กองเสียคือหลายแถววะ บัดเฮาเดาตั้งแต่2 ทุ่มหอด3-4 ทุ่มคือบ่เสียเฮาป่านนี้ ยาวต่อได้ปะเนี่ย ไปติปะเนี่ยสิไปแต่งตัวไหมบ่
บ่จ้ะ
ว้ายบ่พร้อม
เอาอยู่กับอยู่น้ำกันซะแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวสิว่าได้เต้น
อันตามจริงมันก็แต่งตัวบ่ท่านดอกอะนะ แสดงว่า บ้านนี่เพิ่นมักเดา
มักเดาก็เลยขอเดาก่อนดีกว่าบ่ต้องแต่งตัว
มวนน้ำกันเติ้งวิธีนี่แหละ
ไปค่ะพี่ลั่นไป